วัสดีครับFC แฟนช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับมื้อนี้ ที่ลึกคือเกยอีหลีนะครับเพราะว่ามื้อนี้เฮามาโดยบังเอิญแล้วก็นอกจากว่าสิมาโดยบังเอิญแล้วนะครับมื้อนี้มีความในใจหลายสิ่งหลายอย่างที่มันคาใจ หนุ่มโจกับยายแหลมเนี่ยเป็นหยังจังค่อยได้มาพ้อกันเป็นหยังคือฝันกันคือเสียข่าวแท้ สนชัยอยากฮู้จัก มันเป็นอีหยังกระดอกกระเดียแท้เฮ็ดคลิปอันนั้นเฮ็ดคลิปอันนี้มันคือจังคู่หูดูโอคือเขาว่าแท้มันก็ต่างไว้อีกต่างหากซ้ำ บางเทื่อบางครั้งมาเข้าเห็นหนุ่มโจเว้าอันนั้นอันนี้ครับผู้เฒ่านี่ก็คือ ก็เลยอยากมาสอบมาถาม กับผู้เฒ่าได้เพียงคือจังเฮ็ด คือจังค่อยเฮ็ด เว้าแนวนั้นแนวนี้บอกให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ก็คือจังเฮ็ด ยายแหลมยังคือเสือเด็กน้อยซะเด้ก็เลยเป็นหยังคือต้อง สิมาเค้นหาความจริงมื้อเนี่ย สิมาเค้นหาความจริงว่ามันเป็นจังไดแล้วก็หนุ่มโจเป็นจังไดยายแหลมเป็นจังไดตะกี้สนชัยพาหนุ่มโจเนี่ยไปเบิ่งตอนเราอยู่เสียงอีสานดังๆอ่ะพาไปเบิ่งการเล่นการนั่นการนี่เราเป็นจังไดมาจังไดบ่คิดว่ามื้อนี้สิได้มาเป็นคู่หูดูโออยู่นำกัน แล้วก็มาสร้างอันนั้นอันนี้นำกันคลิปต่างๆนานามาเฮ็ดอันนั้นอันนี้นำกันล่ะปะ มื้อนี้ไปซะเถาะมันคาใจ ก็เลยมาพอดีมามื้อนี้บ่มาแนวอื่นมานี่ก็สิมาหายายแหลมนำสิแต่งโควิดมาให้ยายแหลมนำให้ยายแหลมแหล่ก่อนสิเข้าเรื่องนั้นบัดนี้เฮามาถามซะก่อนบัดที่เนี่ย มาถามยายแหลมซะก่อนเอาสวัสดีครับยายแหลมสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับนิมนต์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคือว่านิมนต์จังซั่น
นิมนต์โอ้บ่แม่นครับพอดีถ่ายคลิปหนึ่งถ่ายคลิปแล้วนะครับเพิ่งถ่ายคลิปเพิ่งเสร็จอาจารย์เลยมาพอดี ก็เลยมาสัมภาษณ์ก็เลย นะครับบ่ทันได้ถอดเครื่องแบบ ครับเลี้ยงเออเฮออยู่นี่คือพระแต่บ่แม่นพระครับนี่
แต่บ่เป็นพระ
คือพระแต่บ่แม่นพระครับแต่แม่นแนวอื่น
แม่นอื่นคือหยังแนวอื่น
อันแนวอื่นก็แล้วแต่สิคิดเด้อครับเด้อ
อ๋อ
คือพระเลี้ยงเออเฮออยู่นี่คือพระแต่บ่แม่นพระครับ แต่เป็นแนวอื่น
มื้อนี้ที่ไปที่มาบ่แม่นนั่นเด้มาพ้อกันโดยบังเอิญเพราะว่าตั้งใจเขียนเพลงเนี่ยสิมาย้ายแหลมแหล่มื้อนี้ก็มาพ้อกันก็เลยสิถามความเป็นไปเป็นมาว่าเป็นจังได เอาบัดที่นี่เป็นจังไดบัดที่นี่ลูกหลานเขาไปเล่นน้ำจังซั่นจังซี่นี่เป็นจังไดหนุ่มโจมาพ้อกันไปเฮ็ดจังไดจังไผได้มาพ้อกันอยู่นำกันเอา
ประวัติที่มาเนาะอาจารย์เนาะ คือพ่อแหลมเคยบอกอยู่ในช่องสาวในแพงล่ะ พ่อแหลม
เราติดตามอยู่ติ
บ่
ตะเกีย
กะติดตามบ่ติดตามบ่ฮู้แต่ว่าคือไปพ้อกันกับพ่อเล่นบังไฟเด้
โอ้เซียนบังไฟ
เสียนบังไฟพ้อกัน
เขาก็ย้อนแต่งกัน แต่ <laughs> ก็ย้อน
พ่อกับพยาการ
โอ
ไปพ้อกับพยาการ
้
อยู่ไสก็พอตั้ง
อยู่ กาลังใน
ตาลังในสาแก้ว
ตาลังในก็อยู่สาแก้วบุญตัวเนี่ย
สาแก้ว สาแก้ว
ครับ
โอ้ตาลังใน
มากันย้อนมาพ้อกันย้อนสายบังไฟเด้นี่
เราบางน้ำเย็น
สายบังไฟ โอ้วังน้ำเย็น
แต่ของก็มาจูดไฟหันเอาไฟมาจูดหันบ้าน
ครับแล้ว ครับ
เพราะว่าตอนนั้นอยู่น้ำยายนุ่ย
ยายนุ้ยนี่
อยู่บ้าน
ยายนุ้ยนี่คือไผ
เป็น นางเอกมเหสี
<laughs>
<laughs> ผู้ดูแล
คนที่ต้อง
ผู้
สมบัติ
ดูแล
คือเว้าง่ายๆเอื้อให้มันดูสง่างามจักหน่อยให้มันนั่นจักหน่อยของรักษา
ของรักษาเอิ้นว่า
<laughs> ก็รักษา
เออของรักษาของรักษา
ของรักษา
นี่
ครับ
เป็นจังไดบัดที่นี่ไปหลังจากนั้นมาไปเบิ่งบั้งไฟไปเล่นบั้งไฟพยาการส่วนติ
ไป
พอกันโดยบังเอิญ
เออพ้อกันโดยบังเอิญ
พอเราก็ไปเล่นบังไฟตะเวนทัว
แล้วก็
เออ
แต่ละทิศนี่แล้ว
ว่าอยู่หรอกแล้วก็ว่า อย่าไปใส่เด้อคันบ่ไปคันบ่อยู่เสียงอีสาน
สันวิทย์จากแม่นกบ่
เออ
มาอยู่นำสาวหน่อยเด้อนะ
แล้วว่า
แล้วว่าเว้ากันเท่านี้ล่ะ
เออ เว้ากันเท่านี้
แต่ของกันนี้บั้งไฟไปจูดบังอื่น
แนวผู้ใหญ่เว้ากันบ่ลำไรเด้
บ่ลำไรเด้ยายแหลมบ่เป็นคนลำไรไป
เออ แน่
เว้าหน่อยๆต่อยมากๆก็เลย
เออ
จำความได้ ก็พอดีก็พอดี ก็อยู่มาอยู่มา มันหอดวางมันเนาะ
อืม
มันตัดสินใจหอดวางตัดสินใจ
แม่นตัดสินใจ
ถึงจังหวะ
คือความเบิดว่า
จังหวะ
คือเพิ่นว่านั่นล่ะ
ถึงจังหวะ
ห้ามบวชบ่ให้สึกเอาเมียบ่ให้ปามันก็บ่ได้
ห้ามบวชบ่ให้สึกเอาเมียบ่ให้ปาคำพังเพยคำโบราณบ่ให้สึกห้ามเมียเอาเมียบ่ให้ปา
บวชบ่ให้สึก มันห้ามบ่ได้
ห้ามบ่ได้แม่นๆๆห้ามบ่ได้ อืม
ห้ามฟ้าบ่ให้ฮ้องฝนบ่ให้ตกมันก็ห้ามบ่ได้
บ่ได้
ถ้ามันสิตกมันก็ตก
แม่มันต้องมีผล
อันนี้ก็คือกัน
คือกัน
มันก็มี
เออ
ความอดทนก็มีจุดจำกัดมีเขตจำกัด
เออ
มา
ตัดสินใจ
บ่เห็นไสบ่ออกบ่ไปไสมาไสบ่ฮู้จักบ่ไหน
ได้ยินคำเว้าพยาการ
กะ ยังขังในสมองอยู่
เออ
ก็ พิจารณาบ่สิไปสิมาออกไปนี่ไปไสนอ
อืม
จังได๋ผมก็บ่อยู่ดอก
อืม
ไปแท้ล่ะสิบอกแม่นกสิลาแม่นก
อืม
ก็เลยลาเพิ่นลาเพิ่นเพิ่นก็บ่ ออห้องมกดอกมันก็นู่นๆนี่ๆล่ะ
เออ
เฮ็ดจังไดเนาะลื่นเนาะบ่ฟังเนาะ
บ่ฟัง
แนวว่าบ่อยู่ ก็เลย มา ออกมา ความจริงว่าสิไปอยู่นำอันนั้นไง นำสมจิต
นำไผ โอ้นำสมจิต
นี่ที่แรกพอแหลมมาสีวี
เพราะว่า
อ๋อสิไปอยู่นำ
น้ำพอสมจิตบ่อทองเนี่ย
ไอ้แจมอยู่หั่นไอ้แจมลูกสาว
โอ้เออแม่ลูกสาวอยู่หั่นนางเอก
พ่อ
อืม
อันพ่อออกจากเสียงอีสานพ่ออย่าไปไสเด้อมาอยู่นำลูกสาวเด้อ
เนี่ย คำบอกเพื่อพยาการเนี่ยบ่
อืม
คือบอกคือกันนี่ล่ะบอกคือกันนี่ล่ะ
เออ
ก็เลยว่าสิไป อีหยุ่มพี่ว่าก็เลยว่า
เออ
บ่ไปดอก
เออ
ไปนำสาวหน่อยนี่กำลัง งานกำลังมากระแสกำลังมาว่าซั่น
กำลังมากำลังมาว่าติตอนนั้นก็กำลัง
3 ปีที่แล้ว
ตอนนั้น
มาอีหลีเออๆ
กำลังสิมา
ครับ
แต่มันมาหลายปานนี้
อืม ครับ
มันก็เลยมาเพิ่มวิตามินเอา ไปกับไปตัวมาสมัครเพิ่นก็เอา มาก็มาอยู่ตัวมาอีหลีเด้อ
อืม
ก็ว่า ทั้งบรรยากาศ
ท่วมกับบรรยากาศมาว่าเด้
ทั้งบ่าวโจล่ะ มาเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่เพิ่นก็ take care ต้อนรับขับสู่ โอ้อย่างคักแล้ว
เออก็ให้ความเป็นกันเอง
ให้ความเป็นกันเองตั้งค่าโตให้ผมสิให้ตอนนี้ ก็ว่าโลด
เออ บัดนี้
ก็มาอยู่โลดแล้ว
ก็มาอยู่พอแต่มาอยู่แล้วบัดที่เนี่ยจังได๋ค่อยลึงกันคักกับหนุ่มโจบัดที่เนี่ยมันเป็นจังไดบัดที่เนี่ย
เอามันผูกพันจังไดล่ะ
มันเป็นจังไดคือยังไปตามเขาสองลองสองลองแท้เฒ่าแล้วคือจังไดซั่นนี่
มันเป็นสิ่งผูกพันอันนี้มันคนบ่กินคนบาดยายแหลม
คนบ่กินคนมามวนอยู่แล้ว
คนมักแล้วนี่อยู่แล้ว
หนุ่มโจก็มักม่วนมักเฮมักค่า
แม่น
แม่นสิเบิ่งอยู่ดิแม่นสิทุกข์สิเศร้าแม่นวงสิเป็นจังไดลูกน้องเป็นจังไดก็ยังเฮ็ดได้กับคลิปตลกซั่นเด้มันเป็นจังไดคือเสียเขาซั่นเด้ เฮ็ดอันนั้นอันนี้แฟนคลับ ติดตามหลายปานใดบัดที่นี่ในช่วงที่ว่าเจ้าของมาอยู่เนี่ยหน้าเวทีมาลงมาไล่อิหยังก็ได้อยู่ตัว
โอ้การต้อนรับดี
เออ
หน้าเวทีก็ดี คนละอย่างเลย
คนละอย่างแม่นบ่
คนละอย่างครับ
โอ้
แต่กับแต่กี้
อืม
เปลี่ยนแปลงไป
อืม
คนก็ไปยังไปจังได
เออ
มาอยู่พี่เถิงคนมาถามข่าวถามข่าวเงินให้พร้อมเด้
น่ะ น่ะ นั่น
ก็ให้ติปให้หยังผู้ละ10ละ20ผู้ละ100ละสั่ง
เออ
ว้าย
เดี๋ยวนี้เลิกกันนั่นไปถามเนี่ยบัดนี้อันนี้ตัดบทจักหน่อยได้เลิกเฮ็ดไป
เฮ็ดอะไร
เลิกหากิน หากินนำเวทีไปหาย ขายเทปขายซีดีหน้าเวทีตะกี้เห็นเด้
เลิกแล้ว
เลิกแล้วติมาอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดเลย
เลิกเอามันพออยู่พอกินเนาะมันพอได้พอเนาะอยู่หั่น
โอ้นาน <laughs> พออยู่พอกินเลิกเลย
เฮาก็
ตะกี้ อันผู้ใดตะกี้นั่งอยู่ยายแหลมผ่านไปเนาะเอ้าเราคือมาหาขายอันนี้ขายอันนั่นหน้าเวทีจังซี่เนาะ เราคือบ่ไปแต่งตัวแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนใจเอาเป็นคนสู้เป็นคนอยากได้คักเติบอยู่เด้นี่ก็เลยคิดว่าจั่งซี้นะก็เลยถามมาอยู่นี่ได้เฮ็ดได้ทำบ่ซั่นดอกหากิน
บ่ได้เฮ็ดเทิงมัน
มัน
อายุมันหลายแล้วมันล้า
มาลา บัดนี้
ร่างกายก็บ่ปานใด ร่างกายก็บ่ปานใด ก็เลยถอยๆซะก่อน
บัดนี้กับหนุ่มโจเด้บัดทีนี้มันเป็นใดบัดนี้อยู่นำกันดนๆเรื่องมา ดนพอสมควรแล้วมันเป็นใดบัด
จักมาจากไหนบุเนาะ
มันเป็นใดบัดทีนี้เสียเขาหมดเลยบ่เสียเขาหมดเลยติหรือจังได
จากอีหยังบุ จากลมจากฝนอีหยังพัดมาบุ
มันก็ผูกพันมันก็ฮักกันคือลูกคือเต้านี่แหล้ว
ให้ลึงกัน
อ่า
ก็คือ
สมพ่อ
ผัวกับเมียนี่แหล้ว
รักตั้งไว้เนี่ย
อย่ามาผัวกับเมียขอ
เอา <laughs> รักตั้งไว้นี่ติแบบตั้งไว้เลยวันทอแต่อยู่ด้วยกันได้แบบเข้าใจ
มัน เป็นหลักตังไว้ แล้วเข้าใจกัน
โอ้ก็ดีเด้เนาะแบบนี้
มัน ที่มาตัวอาจารย์มันมีที่มาครับมันมีที่มา
มันเป็นไดเออ
ที่มานี่เริ่มจากเซว่าที่มาก็คือก่อนอื่น จังนุ่มโจต้องขอบคุณแม่นกเนาะขอบคุณแม่นกก่อนถือว่าฮักและศรัทธาแม่นกอันนี้ฮักมาแต่ใด
เออ แต่เดี๋ยวนี้ความ
ศรัทธาศรัทธาเขาเป็นแม่นกเจ้าป้าดคุณแม่นี่เป็นคือหญิงแกร่งหญิงเก่ง
เออ
แล้วก็เสียงอีสานคือต้นแบบของหมอลำเนาะ
เอิ้นหญิงเหล็ก
ครับ
นกเล็กนกเล็ก
อืม
นกปีกเหล็กด้วยของแม่
นกปีกเหล็ก
ครับตะกี้เขาไปยืนเมืองอาดยืนเมืองแม่กับหนุ่มโจนี่ มักตอนนั้นเนาะมักไอ้ลูกแพรไหมไทยแต่ตลกนี่
อ่า
แม่กับแม่ผมกับหนุ่มโจนี่สิมักพ่อแหลมเด้
อืม
สูมาฮอดบ้านก็อุ้ยพ่อแหลมไม่ได้บ่เราบ่ได้บ่หยังหลายเลยเราออกมาซื้อกับหัวแล้ว
อืม
ย่างซื้อคนกับหัวแล้วหน้าตาแล้วกับหัวแล้วเห็นบ่
อืม
แม่ยายภาคว่านะ ก็บ่คิดว่าเราสิมาอยู่นำดอกอันนี้ก็ด้วยบุญบารมีอิหยังก็บ่ฮู้ด้วยอิหยังพามากก็บ่ฮู้แต่ว่าต้องขอบคุณแม่นกนะครับที่ปลุกปั้นพ่อแหลม
อ่า
ที่สร้างพ่อแหลมให้มีชื่อเสียงแล้วก็ต่อยอดมาอยู่วงสาวน้อยเพชรแพงนะครับอันนี้คือบอกในฐานะที่แบบว่าแต่มันคือผู้บริหารเนาะหรือผู้ปลุกปั้นศิลปิน
อืม
นะครับถ้าบ่มีแม่นกสร้างพ่อแหลมจนพ่อแหลมมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ส่งต่อมาให้สาวน้อยเพชรแพงหรือมีสาวน้อยเพชรแพงขึ้นเพราะว่านี่คือกระแสของพ่อแหลมอีกจุดหนึ่งพอพ่อแหลมมาอยู่มันก็ดีขึ้นหลาย
อืม
มันก็เชิดขึ้นมาได้ป่ะนี่
โอ้
อาจารย์
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ว่าเฮ็ด
ครับ เลยอุ้มขึ้นมาได้ป่ะนี่จากมาติดตามพ่อแหลมติดต่อตามพ่อแหลมมาตั้งแต่เสียงอีสานแล้ว นะครับก็เลยมาเมืองแย่งสาวน้อยแพงต่อหรือแฟนคลับพ่อแหลมเราก็หลายแล้วก็คนดังเนาะสาวน้อยแพงก็บ่ได้ถือดาวว่าดังมากไม่ก็มีพ่อแหลมมาอุ้มมาเป็นบารมี
อืม
แม่นปีหน้าปีฮื้อเล่นบ่ได้หลายก็ให้ไปวงคือเก่าได้นี่ คุยกันแล้ว
คุยกันแล้ววันเถาะ
บอกว่าแม่นปีนี้บ่ตรงเราจัดให้เราได้นี่
อืม
ปีนี้เพิ่นได้ออกฉากฤดูบัดนี้จมแล้วว่าเมื่อยแล้ว
อืม
ด้วยร่างกายปีกายเพิ่นว่าเพิ่นจมบ่ได้เล่นปานใด
ตีสี่ครึ่งเขาได้พัก
ตี 4:30ก็ได้พักติ
ปีกายจมว่า
พักสะเตยเด้บ่ทันแล้วเด้
บ่ได้ออกน้ำเรืองว่าบ่ได้ห้าบ่ได้คนบ่ได้เห็นเพิ่นว่าเอาปีนี้เลย
เออ
อันนี้มันเป็นบทปืนต่อ
จัดให้
โอ้
สองสามศาสตร์
แบบออกไปด่าขึ้นสมัยเพิ่นอยู่บ้านหลังใหญ่เพิ่นล่ะแบบว่าออกไปแล้วให้ไปต่อยกันไปด่ากับตัวกูจังซั่นจังซี่
อืม
เลยว่าปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นเลยแม่เลยว่าปีหน้า
เพิ่นจังดากับ จักรจันทร์
แม่นปีหน้าบ่ให้เล่นหลายก็ได้หรือปีฮื้อ เล่นออกไปพ่อได้ว่ายายแหลมไปซื่อนี่ก็เป็นบารมีของลูกของเต้า
ก็ถือว่าเลี้ยงไว้เป็นปูชนียบุคคล
ครับให้ไปน้ำลูกน้ำหลานซื้อค่าตัวก็ให้คือเก่า
อยู่ในวงเป็นผู้ใหญ่ โอ้
ค่าตัวก็ให้ซ้ำเก่า
พอใจอยู่เลยเนาะพอใจบ่
ครับ
พอใจบ่พอใจบ่
ให้ไปเป็นบารมีของลูกของเต้า
พอใจบ่พอใจบ่
<laughs>
นอกจากว่าเราจมมาเมื่อยแล้ว
เออเราเมื่อยละลาแล้วไปบ่ไหวแล้ว
ไปบ่ไหวแล้วแต่ว่าเราบ่จมนะอาจารย์
เออ
นี่ตั้งแต่คบกันมา3 ปีกว่า
เออ
เคยว่าสิลาอยู่มือหนึ่งพี่สาวตายเมื่อนั้น
อืม
บัดนี้เผาศพแล้ว
ไป
ยังเหยียบรถมาจากหนองบัวลำพู
งานศพ
มาทำงาน2
เออ
ทุ่มเฉยเอาขณะผมบอกว่าเอาเข้าใจเด้อพ่อแหลมล่าได้บ่เป็นหยังล่าให้ล่ามือหนึง
เอา อืม
เราบ่เคยล่าจักเที่ยถือว่าเป็นศิลปินที่แบบว่า
ก็ดีเด้เนาะถือว่ารับผิดชอบ
ไปเกี่ยวเขาจำได้ทั้งหมด
อืม
เป็นบุคลากร
เดี๋ยวเฝ้าเฮ็ดกูสิไปเขาติ
ปูชนียบุคคล
พอมีงาน
ครับ
เออ
พ่อโศกเขาก็บอก คุณแหลมคุณจะไป
เออ เออ
มันมีงานอยู่โคราช
ครับ
มันไกลเขาก็ฟ้าวเพื่ออย่างฟ้าวนำ
ก็เลยเฮ็ดให้ตามที่เราต้องการว่า
ก็เลย 3 ปีกว่ามานี่3 ปีกว่านี่
3 ปีแล้วตินี่
บ่เคยขาดงานจักเที่ยเด้
เอามันคือไวแท้ว่าเอามันคือไวแท้
ปีซี่เขานี่ไหม ไปปีซี่เขา
ครับ
เออปีนกน้อย
เอาปีใดท่านไปเฮ็ดอันปลาแดกไปโฆษณาปลาแดกปีแรกบอก
โอ้ปลาแดกก็ปีแรกล่ะปีแรกเราก็ ก็แดกปีแรกที่ตอนไปโฆษณากับไอ้ยายนั่น
บัดนี้ มองสิเรื่องกันแก้นกันนี่หลีมันมีจุดเริ่มต้นนี่อาจารย์ไหม
มันหม้องใดหม้องคักๆหม้องใดกัน
การทำคลิป การทำคลิป
อา
แต่ว่าปกติก็ไปน้ำกันอยู่แล้วก็เห็นก็พอกินข้าวแลงไปอันนี้อยู่แล้วก็ปกติแต่ไหน
อืม
แต่ว่ามันสิมาผูกพันกันครับ คือเฮ็ดคลิปบัดนี้
นั่นแหละคลิปลางเที่ยนี่ก็ด่ากันจังซี่นะบ่เครียดติซั่นเดะลางเที่ยน้องโจก็
นุ
ตะคอกให้จังซี่นะ บ่เครียดให้กันจังได๋ว่าเงิดซุมนี้ไปนำกันได้จั่งใดซั่นเดะ
ถามเราสิล่ะเราเครียดว่านั่น
อาเงิดแต่ลางเที่ยนี่ลาง
หาลางเที่ยก็เหมือนอยู่
เออ
<laughs> เหมือนอยู่ เอ้า
ติ
<laughs> คนเนาะ
มีอยู่ติมีนิดๆอยู่ว่าซั่นเถาะ
เออมีอยู่
ข่อยเพิ่งรู้เด้นี่พ่อนี่
เออ
กัดแขวอยู่ลางเที่ย
<laughs> อืมว่าติ คันเฮือเทื่อที่สามนี่คือได้ไปนะ
เออ แต่ว่าไม่หยังหรอก
ครับ
เออแต่บ่มีหยัง
อืม
แต่ว่าก็
คันกัดลิ้นละแม่นล่ะ
นี่แหละ
อืม
จุดเริ่มต้นคือเริ่มจากทำคลิปน้องโจทำคลิปเนาะคือว่าถือว่า
เออ
แนวเฮา เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายโปรโมทเนาะ
อืม
หมอลำนำกันจนว่าโอ้ยพี่บ้าพระเอียงกับโพดกับถ่ายคลิปเอียงกับอัพคลิปนุ่มโจหมอลำสาวน้อยเอียงกับอัพคลิปเอียงกับโพสลงเฟซ
เออพี่บ้าเออนั่นล่ะคนก็เว้าคนก็ว่า อืม อืมอืม
10เที่ยบ่ทันได้คำอยู่
กินข้าวก็โพสต์อันนั้นก็โพสต์ขึ้นรถก็โพสต์จังซี้นะเขาว่านั่นนะ
ครับ ครับ โพสไปโพสมาเลยไปโพสยายแหลมบ่นี่
เออ
โพสเที่ยต้องเที่ยกับพ่อในป่านไหนเด้ แต่ว่ามาถือคลิปอันนั้น คลิปไอ้หนุ่มโจพาพ่อแหลม ไปทายยายแหลมต้มปลา อยู่ข้างกอไผ่
ต้มปลา ต้มปลาทอดแล้ว
ต้มปลาตอนแล้วปลาดัดแปลงนั่น
นี่นครพนมมืออยู่สัก
เออ
นี่คือคลิปแรกเลย
โอ
แต่ว่าคลิปก่อนๆอีกก็มีคลิปสัมผัสยายแหลมประวัติยายแหลมอันนั้นอันนี้ผมสิไปบอกเสียงน้ำแงมดอกสวัสดีครับพี่น้องครับอ้าวยายแหลมอยู่จากไหนเนาะ
้
ยายแหลมกินข้าวแล้วมั้
เออ
ยายแหลมสามีแฟนๆครับตัวจริงเนี่ย นะครับหลังจากนั้น พ่อคนรู้จักก็เลยเปิดตัวเลย ก็เลยบอกว่าเป็นบอสเป็นนุ่มโจ
อืม
ก็เลยมาสัมผัสยายแหลมนี่แหละยายแหลมกำลังขามฟังมาพอดีไปพ่อโดยบังเอิญนี่อันนี้ไม่ได้นัดกัน
อื ม
ยายแหลมกำลังถือหมอมาจากบ้านเจ้าภาพเพิ่นไปยืมหมอบ้านเจ้าภาพ
อืมๆ
กับป่านิ่นทอดเด้ ป่านิ่นทอด เพิ่นเลยยางมา
เจ้าภาพเพิ่นให้
ครับ ก็เลยถ่ายบัดนี้ถ่ายเสร็จปุ๊บอัพลง
กับหมอ
YouTube คนเมืองบักหลายเลยบัดนี้
โอ้
คนเมืองบักหลายก็เลยมาแต่พูดเลยบัดนี้คลิปนั่นคลิปนี้คลิปนี้คลิปนั่นมาแล้วก็ป้าน้ำกันตลอดตลอดมาน้ำกัน
มัน เขาเรียกว่าช่วงระยะที่เราไปนำกันนี่เนาะมันก็ถือว่าคันเราบ่เป็นกันเองมันก็เฮ็ดงานนำกันบ่ได้
บ่แล้ว
แม่นบ่
แม่นครับผมก็ต้อง
อัน
เออ
พยายาม
บ่ว่างโต
บ่วางตัวแม่นๆๆเออนั่นล่ะก็ธรรมดาอยู่ผมก็
ผมก็ต้องจูนเขาหาพอ
จุนเข้ากัน
ผมก็เห็นอยู่ว่าเออเป็นหยังคือเฮ็ดเดี๋ยวนี้ สิ่งที่เราเฮ็ดอยู่เดี๋ยวเนี้ย คนนำเฮ็ดนำหลายเดะบัดนี้เพราะว่า
อืม
หนึ่งเป็นการช่องทางที่หนุ่มโจเฮ็ดถูกแล้ว เป็นช่องทางที่หาเอาชื่อมาเป็นของเจ้าของเป็นช่องทางโปรโมตเจ้าของโดย คันบ่มีสิ่งนี้เนี่ยพ่อแหลมบ่อยู่ในวงการได้บัดนี้จืดได้บัดที่นี่หายไปไสไปไหนมาไหนบ่เห็นหน้าเห็นตา แล้วก็เห็น
หลายคนก็ว่าอยู่เลย
เอา
เออ
มาปีแรกเขาเจ้าว่าเบิดนั่นแหละ
มาปีแรกเดี๋ยวผมจะฟังมาพ่อแหลมมาสาวน้อยเพชรแพงปีแรก
นั่นแหละ
หน้าเวทีก็บ่ปานใด
เออ
แล้วก็ซ้ำโอ้ยยายแหลมเราเบิดแล้วเนาะ
เออ
ผมไปรับเงินนำเจ้าภาพนี่จนว่าพ่อแหลมเราเบิดแล้วเนาะพ่อแหลมเราเฒ่าแล้วหรือพ่อแหลมมาบ่มีคู่ขาเราอันนี้อันนั้นโอ้ยพ่อแหลมเบิดสภาพ
เออเออ เออเออ
นี่ดิ เจ้าภาพแทบ บักหลายคนตั้งความหวังกับพ่อแหลมไว้นะ
อืม
พ่อแหลมบอกมาแล้วก็บ่ปานใด แต่ว่าพ่อ YouTube มันติดบัดนี้เดี๋ยวนี้2-3 ปีมานี่ YouTube มันติดแล้วคลิปมันติดแล้วบัดนี้
อืม
พ่อแหลมก็เลย กลับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ถือว่ามาอุ้มสาวน้อยแพงไปน้ำกันอีก
เออ
แล้วก็ผลกับผลงานเขาปรับปรุงเท่านั้นหน้าเวที มันก็ดีประกอบกันเบิด
คลิปนี้ก็มีผลดีอีกอย่างหนึ่งเนาะอันผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเขาเจ้าก็ได้เห็น
เห็น
เห็นเอามาไล่เอาน้ำใจมาให้โอนมาให้อยู่ติ
พระเจ้าก็ฮักก็หอม
แม่นบ่โอนได้โอนมาให้บ่ได้รับโอนบ่นี่
เออฮู้ฮอดเมียฮู้ฮอดซื้อเมีย
โอ้
ยายนุ่ยก็แต่กี้ก็ย้านกล้องขนาดเด้
ติ
แต่ที่แรกย้านกล้องบ่อยากให้ติดเด้
ซุมื้อก็เป็นดาราน้ำมูแล้วว่าซิ
เออมา
เออ
หัวหน้ามาสัมภาษณ์เรื่องประวัติจังได๋ยังค่อยได้กันนี่ล่ะ
โอ้
คนมึงเป็นล้านเนี่ยอาจารย์
นอนเว้าอยู่เป
ป๊าดโธ่
แต่หันมาคนยายนุ่ยยายนุ่ยยายนุ่ยฮู้จักเบิดไม่ใช่แหละ
เออติ อันนี้คนที่เท่าใดนี่
เออก็เว้าแล้วก็คนที่สาม
สามตินี่ยัง
ตีแต่ไหน
ปีที่สองอยู่โคราช
อันนี้เปิดตัวเนาะ
เปิดเลยเอาแล้ว
เออบอกว่าฟัง
คนอยู่อันนี้ยายหนุ่ยอยู่สาแก้วตัวนี้
อีนั่น มันบ่บริสุทธิ์โอ้มันบ่
เอาละเอาละ
กับเฮา
อืมเอาบ่ดีอยู่สาแก้วติ
มันบ่ตรง
คนที่สองที่สามพอแล้วอย่าไปเฝ้าเพื่อนผู้นั้นผู้นี้นะเถอะ
อยู่สาอันนี้เพิ่นอยู่สาแก้วนั่นบ่
เว้าแล้ว แก้ว
อยู่หลังตาในติคือตาหลังใน
เออ
อยู่วังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์
โอ้วังสมบูรณ์ก็ตะกี้เฮ็ดสะ
เขาบ่ไกลจากตา
เราเป็นคนเว้า
แม่น
ลังใน
ตรงๆตัวพอแล้ว
บ่ไกลจากตาหลังในดอก